สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ พ้อกับยายเย็นมื้อนี้ก็สิพาเฮ็ดคือเก่าล่ะจ้า พาเฮ็ดพาทำกับข้าวเนาะ มื้อนี้สิพามาผัดถั่วงอกจ้า ผัดถั่วงอกใส่เลือดเนาะจ้าเนาะ นี่เลือด เลือดไก่จ้า เลือดไก่ อันนี้เลือดไก่ที่ยายเย็นลวกแล้วเนาะจ้าเนาะ ลวกแล้วนี่ ลวกเขาให้สุกก่อนเนาะจ้า แล้วก็ถั่วงอกจ้า ถั่วงอก ยายเย็นจะใส่พริกผ่าครึ่งนำเนาะ พริกแดง ใส่พริกแดงนำ บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า พริกแดงเนาะ ตามใจชอบเลยจ้า ก็มี ยายเย็นก็จะใส่ไก่บดนำจ้า ใส่ไก่บด แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่น้ำซอสจ้า น้ำซอสเข้มข้นมากเลย มีซอสหอย ซอสภูเขาเนาะจ้ะเนาะ น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็เครื่องปรุงรสเนาะ รสดีก็ว่ากันไปเนาะ แล้วยายเย็นก็ใส่ต้นหอมแล้วจ้า ใส่ต้นหอมพร้อม เมนูนี่ก็ง่ายจ้ะ ง่ายๆ ง่ายแล้วก็ประหยัดพร้อมเนาะ เมนูนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ มีส่ำนี่ล่ะจ้า เครื่องปรุง ก็มีน้ำมันเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันเวลาไปผัดเนาะ ใส่น้ำมันพร้อม เมนูนี้ง่ายๆ แล้วก็ประหยัดพร้อมจ้า ไปผัดกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ผัดถั่วงอกใส่เลือดเนาะ บ่ได้เอาอันที่จับอันอิหยังก็โทรศัพท์มาเด้อพี่น้องเอ้ย เอาจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันจ้า ฮ้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ กระเทียม ใส่กระเทียมลงไปเลย โอ้ย บ่ได้เอาแนวจับโทรศัพท์มาพี่น้องเอ้ย ถ่ายยากๆ เดี๋ยวกระเทียมหอมแล้วใส่ไก่ลงไปเลยจ้า ใส่ไก่ลงไปผัด ผัดไก่ใกล้สุกแล้วเนาะจ้า ใส่ถั่วงอกลงไปผัดเลย ผัดถั่วงอกแล้วก็ใส่เลือดลงไปเลยจ้า ใส่เลือดลงไปผัดนำกันเนาะ ผัดเลือดใส่กับถั่วงอกแล้วเนาะจ้าเนาะ แล้วก็สิใส่เครื่องปรุงเลยจ้า ที่ยายเย็นผสมไว้นะ ใส่ลงไปเลย จะสุกแล้วจ้า จะสุกแล้ว เดี๋ยวยายเย็นซิมน้ำก่อนนะ ว่าค่ะรสชาติแบบใด รสชาติพอหรือยัง หวานออกเค็มนิดๆ พอดีแล้วจ้า เพราะยายเย็นปรุงรสอันน้ำซอสเข้มข้นเนาะจ้ะเนาะ พอดีแล้ว รสชาติตามที่เราต้องถูกใจแล้วเนาะจ้า ใส่ต้นหอมที่เตรียมไว้เลยจ้า ใส่ต้นหอมลงไป สุกแล้วจ้า สุกแล้ว ผัดกินฮ้อนๆ จ้า ผัดกินฮ้อนๆ ผัดถั่วงอกใส่เลือด ใส่ไก่บดนำจักหน่อยเนาะจ้า เสร็จแล้ว ไปตักใส่จานกันเลยเนาะจ้า สุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ตักใส่จานกันเลยจ้า มีน้ำคลุกเข้าพร้อม แซ่บๆ กันจ้า เมนูง่ายๆ เมนูประหยัด เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตักใส่จานแล้วเรียบร้อย น่ากินบ่คะ ผัดถั่วงอกใส่เลือด นี่ มากินนำยายเย็นเด้อจ้า มากินนำกัน ผัดใหม่ๆ ฮ้อนๆ จ้า ผัดใหม่ๆ ฮ้อนๆ มักก็อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้า กดติดตาม กดไลค์ให้เนาะ กดกระดิ่งพร้อมเด้อจ้า เป็นกำลังใจแรงใจให้ยายเย็นเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ คิดฮอดทุกบ้านเด้อจ้า คิดฮอดทุกบ้านเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า คอมเมนต์ดีๆ กำลังใจดีๆ ให้กันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็เอาผัดถั่วงอก ผัดถั่วงอกใส่เลือดมาฝากเนาะจ้าเนาะ ผัดถั่วงอกใส่เลือดมาฝาก คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ว่าจะเป็นเมนูหยังก็รอลุ้นต่อไปเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ คลิปนี้ยายเย็นก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ